โอเคครับผมก็ hello yo what's up นะครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel พี่เพิ่มรู้สึกว่าช่วงเนี้ยพี่เพิ่มไม่ค่อยได้ cast Free Fire เลยอะครับแต่ว่าวันเนี้ยมันมีปืนใหม่เข้ามาเว้ย นั่นก็คือปืน เอ เอ็น เก้าสี่ ครับผมเชโดน้องๆดู อือหือ เอ เอ็น เก้าสี่ นี้แบบว่านานๆมาทีนะครับผมปืน Evo เนี่ยสายฟ้าสีแดง และดูเหมือนว่าชุดคอบบ้าก็จะนำกลับมาขายแล้วนะครับผมโอ้โหชุดนี้เป็นชุดระดับตำนานนะครับ น้องๆคนไหนที่พลาดรอบแรกเนี่ยก็ต้องมาซื้อเก็บไว้เลยนะเออเปลี่ยนสีได้นะครับผมชุดเนี่ย โดยกิจกรรมนี้นะครับผมจะมีตั้งแต่วันที่สองตุลาจนถึงแปดตุลานี้เท่านั้นนะ
Okay.
แล้วก็จะมีกิจกรรม top up นะครับผมเติมเพชรรับชุดฟรีไปเลยเนี่ยน้องๆดูเสื้อตัวนี้นะครับผมถ้าน้องเติมครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยก็รับไปเลยนะครับถ้าเติมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้กางเกงนะอืมกิจกรรมนี้มีตั้งแต่สามตุลาจนถึงห้าตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับผม มาเรากลับมาดูกันที่ปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ครับผมทุกคน เรามาดู stat ปืนสีแดงนะครับผมจะเป็น stat เอ่อ damage บวกสองอัตรายิงบวกหนึ่งครับผมเฮ้ย เอ เอ็น เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นปืนที่ลั่นแรงอยู่แล้วนะอืม น้องๆดูเพชรพี่นะครับมีประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน เพชรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่จะหมดกี่เพชร ไปห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go ครับผม สุ่มทีละห้ากล่องแล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับ เราจะไม่ดีรอนะผมหินออกมาสวย พิมพ์ไม่ออกเลยเหรอ พิมพ์ไม่ออกเลยครับผมโอ้ หมดไปพันกว่าเพชรพิมพ์เรียบร้อย ยาอู พิมพ์มาแล้วจ้าเป็นไง เฮ้ยหินหินได้อยู่ หินก็ดีหินก็ดี อือหินอีกแล้ว หินมาโอ้โหพิมพ์ออกเฉย โอ้เอ้ยพิมพ์ออกสองอัน วัด ทุกคน พี่ได้พิมพ์สองอันครับผม แต่ขอหินอีกลูกหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับผมยาฮู เรียบร้อยครับ หมดเพชรไปประมาณหมื่นเพชรอะทุกคนแต่พี่เพิ่มว่ามันก็คุ้มนะครับผมมา เดี๋ยวเราจะมาแลกกันเลยนะครับผมเป็นปืนสีแดงนะครับไป let's go แลกเลย มันช่างเจ็บปวดและก็สวยงามในเวลาเดียวกัน นี่ครับผม ปืนแบบว่าเป็นแนวออกไฟฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นสีแดงเหมือนไอรอนแมนหรือเปล่าวะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่ก็เข้ามาในเกมแล้วน้องๆดูดิ โอ้โห Free Fire แม็กวิ่งถือเคียวแบบอย่างเท่อะครับเอ้าเอ้าไอช้างแตกแล้วเหรอเฮ้ย ตอนนี้พี่มาเล่นในบัตรแดงนะครับผมโอ้โห ยังไม่ทำอะไรเลยช้างแตกแล้วรีวงรีวิวปืนยังไม่ได้พูดเลยล่วงไปหนึ่งเอ้า พี่เร็วน้องพี่เร็วหัวแดนหนึ่ง แดนสองเฮ้ย damage สองโคตรแรงนะครับโอ้โหโกงหรือเปล่าเนี่ย เวอร์เกินเมื่อกี้ โทษทีนะน้องสาว เราลืมรีวิวปืนเลยครับผมเนี่ยน้องๆดูที่รายละเอียดไว้ มีคนมาครับผมเฮ้ย โจ๊กโจ๊กโจ๊กโอ้โหท่าวิ่งโคตรเท่ เฮ้ยอันนี้เน็ต ping เอากูแตกเอา
Kill.
อ๋อมันเน็ต ping อะครับน้องเฮ้ยเอกเล่นตอนฝนตกปะเนี่ย เอาใหม่ครับผมทุกคนสงสัยพี่เจอเทพเจ้าอะ เรากลับมาดูกันที่ความสวยงามของ เอ เอ็น เก้าสี่ ภายในเกมครับผมน้องๆดู โอ้โหคือแบบเอฟเฟกต์ของสายฟ้านี่แบบจัดเต็มอะเฮ้ย โอ้เกมแบบว่าดูเทพเจ้าทอเยอะไปหรือเปล่าครับ ไอ้ช้างมันเล่นเป็นมันเนี่ยมันโคโน่เพื่ออะไรวะ โอ้ยทุกคนพี่เอาน้องพี่มาเล่นด้วยครับมันมึนเกินอ่ะเฮ้ย จังวะเนี่ยลากหัว เฮ้ยเวอร์ เอ เอ็น ครับผมลากหัวแบบว่านัดเดียวแตกเลยนะ
First blood.
มาเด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  ขอแค่แบบนัดเดียวตายครับผมเฮ้ย มาเด โอ้แต่ถ้าถือเคียวนี่แบบอย่างเท่นะครับ พี่พร้อมออกล่าครับผมยมทูต เฮ้ย พี่พร้อมออกล่าครับผมยมทูต เอาใหม่ทุกคน skin นี้พี่หมดเป็นหมื่นเพชรมันจะธรรมดาได้ยังไงเออ ไปเลยเลยน้องล่างตุ้ยไปเลยน้องช้างพูดไม่ชัดแล้วแม่ง มา มาดิลุงบุกเลยน้องช้าง จะตายนะอย่าตายนะ เฮ้ย อืมไม่โดนเลยครับผม ยืนอย่างนั้นยืนอย่างนั้นแตกนะยืนอย่างนั้นแตกนะบอกแล้วยืนอย่างนั้นแตกนะ เฮ้ย โอ้ยหัวสอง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  หัวสามดิหัวสามดิหัวสามโชว์เดี๋ยวหัวสามโชว์ เฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบตึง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  นอนตาตูตูนอนตาตูตู ตึงนะตึงนะเอ้ยมันมีระเบิดเหรอ โอ้โหระเบิดควันนะครับผมตกใจ หัวแตก
Triple kill.
โอ้โหอ้อมายิงหัวชิวๆอ่ะเฮ้ย เวอร์เกินเมื่อกี้ แบบหัวระยะจูบเลยเมื่อกี้ พี่ทำได้ไงวะทุกคน เริ่มมาละเริ่มมาละแต่คือเอ็นมันระยะไกลนะผมน้องๆไหนนะ โอ้โหระยะไกลคือแบบคมจัดอะ ตามไปตามไปตามไป
First blood.
เอ เอ็น เนี่ยมันเอาไว้แบบว่าระยะไกลครับผมโอ้โห สุดยอดว่ะ damage สองด้วยนะครับ skin นี้
Okay.
มาอีกสองตัวอยู่ไหนครับผม แต่ด้านหลังพี่ว่าพี่ก็ชอบนะผมเวลาวิ่งแล้วมันเป็นแบบสายฟ้านะครับโอ้ย ดูดิมันงัดหัวง่ายอย่างวะ มันสองร้อยยี่สิบแบบนัดเดียวอะ เฮ้ยพี่ขอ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 งงัดหัวพี่ของงัดหัว โอ้ให้ให้น้องให้น้องสาวเขาปั๊มยาก่อน หัวหัว
Triple kill.
หัวไหล่หัวไหล่ไม่เป็นไรหัวไหล่ได้เหมือนกัน มาทุกคนไม่ว่าใครหน้าไหนก็หยุดพี่ไม่ได้ละหัวแตกหนึ่ง มันออกคนหนึ่งหรือเปล่าวะ
Nope.
โอ้โหพี่สายแบบว่าสร้างห้องตึงๆให้เล่นว้าว ไม่ได้แดก มาดิ โอ้ดูดินัดเดียวแตกนัดเดียวแตกครับผมเอ็น ลากหัวชิวๆเฮ้ยจริงๆแล้วเอามันเอาไปเล่นแบบไฮไลท์ก็ได้นะแบบยิงนัดหนึ่งแล้วตั้ง ice wall นะ มันเป็นปืนที่ one shot เหมือนกันนะเห็นนะ
Double kill.
มันเป็นปืน one shot นี่ว่า เอ เอ็น น่ะ วงการไฮไลท์ต้องต้องเอามาเล่นแล้วครับผมนะ ตานี้เดี๋ยวพี่โชว์เก็บสามเลยครับเออพี่เพิ่มกับปืนตอนนี้ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะครับ คือแบบว่า ไอ้น้อยมันย่ออะไรวะมันย่ออะไรวะ สงสัยมันขอดู skin ปืนหรือเปล่า ย่ออะไรวะอ๋อ ใครบังอาจมากระตุกหนวดหมา เอ้ยมาแล้วหลัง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  เฮ้ย เดี๋ยวพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ก่อน ผิวผิว เฮ้ยหัวแตกหนึ่ง เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่มันทำอะไรมันไม่เล่นแล้วเนี่ยเฮ้ย มันจะเอาอะไรวะ มันจะเอาอะไรเนี่ย เอาเป็นปืนพกเหรอน้อง เอาเป็นปืนอะไรอ่ะ เอาปืนพกเหรอ มามามา เล่นหน่อยเล่นหน่อย อ้าวโหนี่ไง
Kill.
โอ้ยสร้างให้เล่นไม่เล่นนะมันมาย่อๆนั่งๆอะไรวะงงว่ะ สงสัยแบบว่ามันอยากเล่นปืนอื่นนะครับแต่คือแบบพี่ล็อกไว้ปืนเดียวอ่ะเออ สอดวงเลยนะไอ้น้อง เอาละน้องช้างเดี๋ยวเราจะไปปิดงานเลยละกันเออไปลุยกันเลยน้องช้าง ในที่สุด พลัง เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ของเราก็ไม่ทำให้เราผิดหวังครับผมนะ เป็นปืนที่ต้องบอกเลยว่าคุณค่าแก่การคู่ควรอะไรของกูวะ เอ้ยมาดิ ขอเม็ดเดียวนั่นแหละเม็ดเดียวมันตายครับผม โอ้ย ระยะไกลระยะไกล เอาไอ้ช้างเปิดโคโน่ทำไมวะ
Nope.
โอ้โหเขาจะยิงระยะไกลซะหน่อย ระยะไกลก็แม่นนะบอกให้ เอ เอ็น อะ ไอ้ได้ได้ได้ปะ กระสุนมันตรงมากนะครับผมเฮ้ยตัวสุดท้ายน้องช้างพี่เอง ไว้ โอ้โหหัวแตกครับผมเฮ้ย ยิงอย่างมันน่ะ แปะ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  เอ เอ็น เก้าสิบสี่ครับผมนะ ใครที่ยังไม่มีก็ไปหาสุ่มกันได้นะผมอยู่ในตู้ อีโว